สวัสดีครับช่องเชฟพงฟินแลนด์นะครับ วันนี้วันหยุด วันหยุดก็ชิวๆครับมาทำอาหารกินครับ วันนี้เราก็จะแกงอ่อม ซี่โครงหมู ใส่เครื่องในไก่ครับ แกงอ่อมลูกผสมครับ ดูกันครับ นี่ครับพริกแกงตำเองครับ แกงอ่อม วันนี้จะกินแกงอ่อมครับ นี่ครับคั่วพริกแกงให้หอมก่อนครับ คั่วใส่น้ำนะครับ ถ้าใส่น้ำมันมันก็จะเป็นสไตล์แกงป่า นี่เราทำแกงอ่อมแบบ อีสานครับ อีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับกลิ่นหอมออกแล้วครับ นี่ครับวัตถุดิบของเรานะครับ กระดูกหมู แล้วก็ต้ม เราต้มไว้แล้วครับ แล้วจะมีเครื่องในไก่ นี่ครับกินแบบง่ายๆครับ ท่ามกลางสถานการณ์โคโรนาที่ฟินแลนด์ ยอดติดก็เกือบหมื่นครับแต่ละวัน ร้านอาหารก็เริ่มจะล็อกดาวน์แล้วครับ รัฐบาลคำสั่ง ติดก็ถือว่าไม่หนักนะครับ เชื้อโอมิครอน ติดก็รักษาหายได้ครับ เชื้อไม่ลงปอด ใครติดก็ขอให้หาย ในเร็ววันนะครับ นี่ครับพริกแกงได้ที่แล้วก็ใส่ นี่ครับ ใส่เครื่องในแล้วก็กระดูกหมูไปเลยครับ รอเดือดแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ใส่ผักครับง่ายๆครับ ก็เติมน้ำไปหน่อย นี่ครับผักของเราครับ มีเห็ด ผักกาดขาวบวบ ดอกกระหล่ำครับ นี่ครับแกงอ่อมขาดไม่ได้ครับ ผักชีลาวครับ สดๆครับ
พี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุเอ้าอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลยลงเอ่ยกับใคร หรือยัง ต่อตัง ต่อตังน้องจะมาแปรมันจะแปลกแท้แท้ แท้แท้คนแย่เป็นนางไปตกทางอยู่ทางใดหรือไอ้ไปเป็นแค่ใด ให้สมทางน้องเข้าแน่ แต่แนวบ่ได้ลองโดนแล้วเนาะ
นี่ครับเราปรุงรสครับ น้ำปลาร้า
Paljon makua, vähän hintaa. X L-kokoisia tuotteita. Nyt Lidlistä.
ผงนัวครับ นี่ครับใส่ผักลงไปครับ แกงอ่อมต้องผักเยอะครับ ใส่ผักลงไปก็รสชาติก็จะ จืดลงครับ เราก็เติม เครื่องปรุงอย่างอื่นได้ครับ น้ำปลาร้า นี่ครับ หน้าหนาวแบบนี้ แกงอ่อมซดร้อนๆครับ รอเดือดครับ รอเดือดแล้วก็จะใส่ นี่ครับผักชีฝรั่ง พระเอกของแกงอ่อมครับ แล้วก็ข้าวคั่ว รอสักครู่ครับ แล้วก็มาชมกัน ต่อครับว่า แกงอ่อมหน้าตาจะเป็นยังไงครับ มาดูแกงอ่อมครับ เดือดแล้วครับตอนนี้เราก็จะเติมข้าวคั่วครับ นี่ครับข้าวคั่ว แกงอ่อมขาดไม่ได้ครับข้าวคั่ว หนึ่งช้อนแล้วก็กะเอาครับใส่สอง เพื่อให้มีความข้นนิดหน่อยครับ จัดไปครับสี่ช้อนนะครับเต็มๆ นี่ครับ ชีลาว ใส่ลงไปเลย นี่ครับแกงอ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับง่ายมากครับ
มาครับมาแซ่บ
ครับแกงอ่อมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
อาหารวันนี้ครับมีไส้กรอกครับนิดหน่อยครับหมดแล้วครับ
อืม <laughs> มามาแซ่บแซ่บ จำจันมือพิจิตรเลยครับ มาเด้อ มืดแล้ว
ดูหมอลำไปด้วยครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย
รายการเพลง
แซ่บๆน้ำกันครับ
มาฟังลำต่อ
อ่อมรวมมิตร
สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอเชิญญาติพี่น้องมาฟังเรื่องต่อนี่ทาน
โอ้ยมันจะแมนบ่ได้บัง
สำหรับค่ำคืนนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ร่วมกับขุนปูนเขียว สงกรานต์โปรโมชั่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงและเพื่อนเงินล้านโลกบริทาน
ชิมกันครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงและเพื่อนเตยเสด็จ โดยผู้บริหารนุกบ้านโก้
มันหยุดครับวันนี้กินง่ายๆ
ภูมิใจเสนอ นิยายดักเพชรยาได้ท่องเรื่อง หาเมียให้ผัว ฉากแรก นำพาพี่น้องแฟนๆมาพบพ่อกับครอบครัวของท่านกำนันอาทิตย์แม่อยู่พา
อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคือการชัยซึ่งเป็นคนสนิทของทางเศรษฐีสมภาร
อืม
ที่นำเศรษฐีสมภารมอบความไว้วางใจดูแลกิจการเงินกู้
มาเด้อ กินนำกันครับ
เรื่องราวสิเป็นไปอย่างไร เชิญพี่น้องม้วนสำหรับในฉากนี้ รับบทท่านกำนันอาทิตย์โดยพระเอกหนุ่มตลอดกาลอาทิตย์ศรีอุทัยรับบทแม่อยู่พาโดยนางเอกสาวเจ้าบทบาท
เข้มบ่
ลำเพาจารุ
หืม
บ่เข้ม
วรรณ
ผมวะ
พอดีเนาะ
การใช้วิไลศิลป์พระเอกหนุ่มหน้ายกรับบท
อืม
การใช้ลูกชายของท่านกำนันอาทิตย์มวนม้วนสำหรับฉากนี้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวฟังลำครับ
อืมปลาเนื้ออ่อนไหมอุ้ยมันแซ่บเลยวะ
อ๋อลำชอบคำอยู่ในดวงใจโปรพราวช่างสวยวิไลหัวใจงามของงามคำจะรู้ไหมน้องคำงามคำเพียงใจเถิดนางมาน้องมาหนุ่มหน้าฝากเสียงให้ลอง รู้จักคนน้อยก็มองสมัยจะร้องกล่อมครูเบาๆอาทิตย์จะร้องกล่อมครูเบา เบา โอ้ยนี่นางลิ้นคู่เขามา
นี่ทำอย่างเดียวครับอาหาร
เมาเพียเจ้าเจ้าจินเขามาลงบ้านก็ส่งคำลายได้ได้ร้องไหนว่าจาหนุ่มหน้าวันเดียวเมียรู้หน้าผู้จาก็มีหมอลำจังพีผู้ที่อย่าเมินตาเกินฝากถึงคุณครูหน้าอายไปคอยเห็นหน้าน้อยกับเกลือชานี่ก็พามีนั่นนั่นนี่คำจะมีทิ้งในล่าผู้มาถึง
สดร้อนครับกับ อากาศวันนี้ไม่หนาวมากครับที่ฟินแลนด์
กันคำเดียว
สององศาครับ
เดียวป่าเดียวได้ได้เป็นส่งแต่ละนองแต่ละนอง
แต่โควิดก็หนักครับหนักแต่ว่า ติดเชื้อก็ไม่ร้ายแรงครับ แม่นบ่
วันนี้โรงพยาบาลสนามเปิดแล้วผู้ป่วยรายแรกเข้าไปแล้วครับ
ใช่หรอ
หืม
อย่าไปกลัวครับโอมิครอนโอไมครอนอะไรเนี่ย ประชากรฟินแลนด์ห้าล้านกว่าก็ติดวันละหมื่นครับ เมืองไทยก็เอาใจช่วยครับ
ติดโอมิครอนยังมีมือหายเด้อขันติดนี่บ่ใส่บ่หายเด้อ
<laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับช่องเชฟพงฟินแลนด์พากินพาเที่ยวครับ สวัสดีครับผม อ้าว ปิดคลิปให้แน่
สวัสดีครับ พบกันคลิปใหม่นะครับ
ช่องเชฟ
ช่องเชฟพงฟินแลนด์นะครับ ถ้ามีอะไรดีๆ จะนำเสนออีกต่อไปครับ
จะ
ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัย
สวัสดีครับ
ปลอดหนี้ปลอดสิน ปลอดทุกอย่าง ขออย่างเดียวอย่าปลอดความดีครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ